นี่ก็ได้ยำกบตี้แสนอร่อยแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกั๋นเหมือนเดิมนะเจ้า กับป้านอม ชาแนล วันนี้พาเข้าครัวทำกับข้าวเจ้า อาหารเหนือ ยำกบ ก็มีกบสามตั๋วนะเจ้า อันนี้ซื้อมาจากกาดแลงเนาะ แม่ค้าทำมาหื้อเรียบร้อยนะเจ้า ป้ายังบ่ได้เอาไม้ออกเตื้อนะเจ้า ตรงนี้ก็เป๋นผักสมุนไพรนะเจ้า ข่า หอมแดง ขมิ้น หอมแดงขมิ้นนี่ป้าก็ทุบไว้แล้วนะเจ้า ใบมะกรูด จะไคร้ทุบหั่นท่อน แล้วก็มีแบบมัดตวยนะเจ้า ใส่เยอะๆ นะเจ้า จะได้ดับกลิ่นคาวเนาะ ตรงนี้ก็เป๋นผักนะเจ้า ผักไผ่ ผักแพว ผักชีฝรั่ง หอมเปิ้มเป้อ ต้นหอม ผักชี ใบหอมป้อม แล้วก็ยอดกะเพรา อันนี้ตางบ้านป้านอมฮ้องว่าก้อมก่อแคนะเจ้า ยอดงามๆ เลยนะเจ้า มาตรงนี้เลยเจ้า อันนี้เป๋นเครื่องพริกตี้จะยำกบนะเจ้า มีพริกแห้งคั่ว อันนี้ป้าคั่วไว้แล้วนะเจ้า มีข่า อันนี้เกลือนะเจ้า เม็ดหอมป้อม เม็ดผักชี มะแขว่น กระเทียม หรือว่าหอมขาวนะเจ้า ผงปรุงรส ชูรส อันนี้เป๋นกระเทียมสับเจ้า แล้วก็น้ำปลาร้า ไปเจ้า คนในบ้านหิวข้าวแล้วเนาะ ไปลงมือทำกั๋นเลยเจ้า จุดไฟตั้งหม้อ เติมน้ำสะอาดลงไป เดี๋ยวป้าจะเอากบลงมาต้มก่อนนะเจ้า ใส่จะไคร้ทุบลงไปเจ้า ตามด้วยข่า แล้วก็ใบมะกรูด หอมแดงเจ้า ขมิ้น ใส่สมุนไพรทุกอย่างลงไปเพื่อดับความคาวนะเจ้า แล้วก็เอากบลงไปต้มเลยนะเจ้า สามตั๋วต้มหมดเลยนะเจ้า ต้มหื้อสุกหื้อเปื่อยเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปต้มกับกบนี่เลยนะเจ้า ต้มไว้ตรงนี้นะเจ้า เดี๋ยวป้าไปซอยผักแล้วก็ไปต๋ำน้ำพริกก่อนเนาะ หอมป้อม ต้นหอม ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็พริกแห้งคั่ว ความเผ็ดต๋ามชอบเลยนะเจ้า วันนี้ก็จะเอาเผ็ดหน่อยนะเจ้า ข่า กระเทียมใส่ลงไปเลยเจ้า มะแขว่น เม็ดผักชี เม็ดหอมป้อม ต๋ำเจ้า ต๋ำ หอมเจ้า หอมพริกคั่วเนาะ พริกแห้งคั่ว หอมสมุนไพร ข่า กระเทียมนะเจ้า ยำกบพริกลาบสูตรเดียวกั๋นนะเจ้า หอม เอาแหลกประมาณนี้เนาะ มาดูตี้หม้อต้มกบก่อนนะเจ้า สุกหรือยัง สุกแล้วเนาะ หอมขนาดเจ้า ปิดไฟเจ้า เดี๋ยวตักพักไว้ก่อนเนาะ ตักพักหื้อเย็นก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาฉีกเนาะ จุดไฟตั้งกระทะแล้วก็เทน้ำมันลงไปสักหน้อยเจ้า เจียวกระเทียมก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเอาพริกไปผัดเนาะ พริกลงไปเลยนะเจ้า ผัดพริกก่อนนะเจ้า จะได้หอมๆ เนาะ ยำไก่ก็ทำสูตรเดียวกั๋นเนี่ยนะเจ้า หอมขนาดเจ้า หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยเนาะ อ้าว ได้แล้วเจ้า ปิดไฟพักไว้ก่อน มาตรงนี้เลยเจ้า มาฉีกกบก่อนเนาะ มาเจ้า มาปรุงน้ำยำผสมกั๋นเลยเจ้า อันนี้เป๋นน้ำต้มกบเจ้า อันนี้พริกเจ้า ตี้ป้าผัดตะกี้เนาะ เอาพริกลงไปละลายกับน้ำต้มนี่ก่อนเจ้า ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส แล้วก็ผงนัว แล้วก็เอากบใส่ลงไปเลยนะเจ้า เดี๋ยวค่อยชิมทีหลังเนาะ ชิมเจ้า ชิมก่อนใส่ผัก จางนิดนึง เติมน้ำปลาไปหน้อยเนาะ เติมน้ำปลานิดหน่อย ขั้นตอนสุดท้ายเจ้า ใส่ผักลงไปเลยเนาะ ต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อย หอมคำเปอ ผักไผ่ ผักแพว ไปเจ้า ไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเนาะ ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้า ยำกบ กับข้าวบ้านๆ อาหารเมืองเหนือบ้านเฮาเนาะ มาเจ้าเพื่อนๆ กิ๋นข้าวตวยกั๋น ขอบคุณนักๆ นะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า กดกระดิ่งตวยนะเจ้า เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปก๋านทำอาหารเหนือ แล้วปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีเจ้า